โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเน้นการมีส่วนร่วมด้วยภาคีเครือข่าย SOH มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต มีความรู้คู่คุณธรรม ด้วยการบริหารจัดการการศึกษาที่มีคุณภาพด้วยรูปแบบ BSQM เน้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และก้าวทันประชาคมอาเซียน โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2559 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 732 คน บุคลากรประกอบด้วยผู้บริหาร 2 คน ครูผู้สอน 38 คน ครูอัตราจ้าง 5 คน ครูชาวต่างชาติ 2 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 3 คน และแม่บ้าน 1 คน ปัจจุบันมีนายธีรพัฒน์ ดีเทอดเกียรติ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายยงยุทธ รุ่งแจ้ง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุวรรณี จันแจ่มแจ้ง หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานวิชาการ นายสมพร นิติเสถียร หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นางนาฏอนงค์ เขียวพฤกษ์ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียน นางยุพิน พรหมใจสา หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ นางวรรณสิริ สิงห์มา หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ด้วยรูปแบบ BSQM บริหารจัดการศึกษาโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมด้วยภาคีเครือข่าย SOH เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้ตามเป้าหมาย และตรงตามความต้องการของชุมชน มีการพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม บรรยากาศภายในโรงเรียน และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษาที่ทันสมัย ครบทุกห้องเรียน มีการบริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสำหรับสืบค้นข้อมูลที่รวดเร็ว สนองตอบความต้องการการเรียนรู้อย่างฉับไว ก้าวทันโลกในยุคปัจจุบันอย่างลงตัว เพื่อให้นักเรียนมีความรู้สึกประทับใจ และเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โรงเรียนส่งเสริมและพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ เป็นต้นแบบ ส่งเสริมให้ครูมีความสามารถ มีความรู้ตามศักยภาพทางด้านวิชาการ และด้านการปฏิบัติงานที่รับผิดชอบ จัดเตรียมการสอนและปฏิบัติการสอนได้อย่างดีเยี่ยม ตามหลักสูตรมาตรฐานสากล สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น สามารถใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา มุ่งปลูกฝังและพัฒนานักเรียนให้มีระเบียบวินัยด้วยรูปแบบ BSQM ภายใต้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากครูที่ปรึกษา จนได้รับการยอมรับให้เป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการดูแลนักเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 2559 มีการจัดการเรียนการสอนแบบสองภาษา EIS เน้นการใช้สื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อเพิ่มประสบการณ์เรียนรู้ตามที่นักเรียนสนใจ ส่งเสริมให้เกิดการแสวงหาความรู้ เรียนรู้ด้วยตนเองทั้งจากห้องสมุด สื่ออินเทอร์เน็ต นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมอย่างหลากหลาย อาทิ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนักเรียน กิจกรรมการทัศนศึกษานอกสถานที่ เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตสำนึกรักและใส่ใจในสิ่งแวดล้อม มีภูมิคุ้มกันต่อสภาพแวดล้อมที่กำลังเปลี่ยนแปลงในยุคของโลกาภิวัตน์ ก้าวทันประชาคมอาเซียน จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน ภายใต้การมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ส่งผลให้โรงเรียน ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า เป็นที่ประจักษ์สู่สาธารณชน ดังต่อไปนี้ โรงเรียน โล่รางวัลดีเด่น ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประเทศ ปีการศึกษา 2559 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โล่รางวัลชนะเลิศการประกวดโรงเรียนอย.น้อย ระดับจังหวัด ปี 2558 จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก เกียรติบัตรรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ด้านการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ระดับจังหวัด ประเภทสถานศึกษา ประจำปี 2558 จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก รับรางวัลป้ายเกียรติยศพร้อมเกียรติบัตร โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ ประจำปี 2558 จากกระทรวงสาธารณสุข ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ จากสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพิษณุโลก รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ประจำปีการศึกษา 2557 จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ผู้บริหาร นายธีรพัฒน์ ดีเทอดเกียรติ รับเกียรติบัตรรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ด้านการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ระดับจังหวัด ประเภทบุคคล ประจำปีพุทธศักราช 2558 จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก นายยงยุทธ รุ่งแจ้ง รางวัลผู้บริหารการศึกษาและผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย สบมท. คณะครู ครูปอลิน หยุ่นตระกูล ได้รับการเชิดชูเกียรติทายาทช่างศิลปหัตถกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2559 ประเภทงานเครื่องกระดาษ ตัดกระดาษรังผึ้ง จากศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์กรมหาชน นางอาทิตยาน้อยน้ำใส ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ นางอาทิตยาน้อยน้ำใส ได้รับรางวัล The International Conference on Special Education Invitational to Enhance Learning Initiative and Practice สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่ร้อยตรีเลาะ เทียมเมฆ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะครูดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2559 จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย นางสุรี สิริรัตน์ ได้รับโล่รางวัลระดับดีเยี่ยม นวัตกรรมที่เป็น Best Practice ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้วยกระบวนการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ และรางวัลดีเด่น ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับทอง ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ในโครงการยกระดับคุณภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2558 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 นางนาฏอนงค์เขียวพฤกษ์ นางจงจิตศรีดี นางสาวเบญจพรดีแล้ว นางสาวสมหมายแก้วหนู นายรัตนกรไกรฤกษ์ นายอดิเรกน้อยพาณิชย์ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปีพุทธศักราช 2558 จากครุสภา นักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 65 ประจำปีการศึกษา 2558 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 65 ประจำปีการศึกษา 2558 นักเรียนได้รับรางวัลยุวชนประกันภัยดีเด่น ประเภทละครสั้นและหนังสั้น รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับภาคเหนือ โครงการยุวชนประกันภัย ประจำปี 2558 จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ. นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ กีฬาฟุตซอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดพิษณุโลก ประจำปี 2558 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับจังหวัด การประกวดกล่าวคำอาราธนาและถวายทานในพุทธศาสนพิธี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัด ประกวดแต่งคำประพันธ์กลอนสด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกีฬาฟุตซอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดพิษณุโลก ประจำปี 2558 นักเรียนสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยดังนี้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประเภทรับตรง จำนวน 1 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ประเภทรับตรง จำนวน 1 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ประเภทรับตรง จำนวน 1 คน มหาวิทยาลัยศิลปากร ประเภทรับตรง จำนวน 1 คน มหาวิทยาลัยนเรศวร ประเภทรับตรง จำนวน 6 คน มหาวิทยาลัยพะเยา ประเภทรับตรง จำนวน 11 คน มหาวิทยาลัยสุรนารี ประเภทรับตรง จำนวน 7 คน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ประเภทรับตรง จำนวน 2 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ประเภทรับตรง จำนวน 7 คน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ประเภทรับตรง จำนวน 1 คน ชาวบสทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานที่ช่วยกันพัฒนามาถึงทุกวันนี้ และพร้อมจะก้าวเดินเคียงข้างกับท่าน เพื่อพัฒนาบุตรหลานของเรา พัฒนาคุณภาพให้ได้ระดับมาตรฐานสากลต่อไป